ค่ะและใครนะคะที่ได้ติดตามคุณปุ้ยพาไปท่องเที่ยวพักผ่อนแบบโฮมสเตย์นะคะที่เกาะช้างใต้นั้นนะคะ
ค่ะ
นอกจากจะได้เดินเที่ยวกันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะได้ชมวิถีชีวิตชาวประมงกันค่ะ แล้วก็ได้สัมผัสถึงบรรยากาศ แล้วก็สัมผัสชีวิตชาวเลกันอย่างลึกซึ้งด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เองค่ะ ก็ต้องออกไปออกเรือไปทำประมงกับเขาด้วย
ค่ะก็งานสนุกๆแบบนี้นะคะคุณปุ้ยไม่พลาดแน่นอนนะคะเพราะว่าได้ลงเรือค่ะไปวางลอบดักปูกับชาวบ้านนะคะแล้วก็ยังเก็บภาพท้องทะเลยามเช้าสวยๆมาฝากกันอีกด้วยนะคะเราจะไปติดตามสีสันยามเช้านะคะในตอนออกเรือชมเลสัมผัสชีวิตชาวประมงเกาะช้างใต้กันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อดวงตะวันสาดทอแสงสีทองโผล่พ้นขอบฟ้านะคะ เป็นสัญญาณว่ารุ่งอรุณของวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พร้อมๆกับทุกสรรพชีวิตในอ่าวสลักเพชรแห่งนี้ที่ออกหากินตามกิจวัตร รวมถึงเรือประมงลำน้อยของลุงประวิทย์ค่ะ ที่วันนี้ลุงและภรรยาต้องตื่นแต่เช้า เพื่อเตรียมทำเหยื่อสำหรับลอบดักปู ซึ่งเหยื่อก็จะเป็นปลาทะเลตัวเล็กๆที่ติดมากับอวนนี่แหละค่ะ
ผู้ชมคะตอนนี้ปิ๊กก็อยู่บนเรือของลุงประวิทย์นะคะ นี่ที่ลุงประวิทย์กำลังทำอยู่นี่ก็คือการทำเหยื่อนะคะ เพื่อจะไปใส่ลอบดักปูนั่นเองค่ะโอ้โหเตรียมไว้เยอะแยะเลยนะคะเนี่ย ลุงเราดักทุกวันไหมคะ
ก็
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันเลยอืมดักตอนเช้าเนี่ยเหรอ
เช้าแล้วก็พรุ่งนี้เช้าไปกูแล้วเนี่ย
อ๋อ ดักเช้าวันนี้พรุ่งนี้เช้าอีกวันก็ไปกู้ดองไว้ก่อนนี่มันปลาอะไรอ่ะ
แป้นเนี่ยปลารวมเนี่ยปลาหลายๆอย่างอ่ะ
ปลาแป่น อืม
ลากมาแล้วเราก็ ซื้อเขา บางทีก็ลากเองนี่เลย เรียกเป็นตะเขไม้ไม้ที่ขางอ้วนอ่ะ
ค่ะ
มันเสียไปขางเลยลากไม่ได้เลยซื้อเขา
อื ม
มาก็ลากเองเนี่ย
ปูมันจะชอบกินนะคะ
อ่านี่เขาเรียกดองเกลือเนี่ย
ดองเกลือ
เออดองเกลือมันได้ดองน้ำแข็ง
อืมของโปรดปูเลยว่างั้น
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนี้ทะเลบ้านเราปูตัวใหญ่ๆหาได้เยอะไหม
ก็ไม่ค่อยเหมือนก่อนละ
ยังมีอยู่ไหม ไม่เหมือนแล้ว
อืมจะน้อยลง
อืม
ก่อนก่อนนี่ยังไอ หาง่าย
อืม
นี่ ก่อนวัน สามพันสี่พัน นี่เหลือพันกว่าบาทเนี่ย
เนาะโอ้ไปกว่าครึ่งเลยเนาะ
น้อยลงน้อย มันก็ถึง
พอได้เหยื่อครบตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ได้เวลาออกเรือไปวางลอบกันแล้วล่ะค่ะ และงานนี้ปุ้ยก็ไม่พลาดค่ะ ที่จะขอติดเรือไปเรียนรู้ชีวิตชาวประมง แบบติดขอบเรือกับลุงประวิทย์เขาด้วยล่ะค่ะ ได้ออกทะเลมาตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ นอกจากจะสดชื่นจากสายลมและละอองน้ำที่พัดกระเซ็นมาประทะผิวกายแล้ว ก็ยังได้ชมภาพความสวยงามพิสุทธิ์ของท้องทะเลยามรุ่งอรุณอีกด้วยละค่ะ พอแล่นเรือมาได้สักพักนะคะ ก็มาถึงจุดวางลอบกันแล้วละค่ะ โดยลุงประวิทย์จะเปลี่ยนให้ภรรยาเป็นคนขับเรือแทน ส่วนลุงก็จะนำเหยื่อที่เตรียมไว้มาผูกติดกับลอบนะคะ ที่ร้อยเชือกต่อกันไว้แล้วค่ะก่อนจะโยนทิ้งลงไปในทะเลเป็นระยะระยะ โดยมีปุ้ยคอยเป็นลูกมือ ช่วยผูกเหยื่อติดกับลอบให้ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะก็ต้องใช้ทั้งความรวดเร็วแม่นยำ และที่สำคัญเลยค่ะ คือต้องมีสติคอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เวลาเชือกเกิดพันกันได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะถ้าชักช้านะคะ อาจจะทำให้ถูกเชือกดึงจนพลัดตกเรือได้ค่ะ ระหว่างที่นั่งเรือกลับฝั่งนะคะ ลุงประวิทย์ก็ได้เปรยให้ปุ้ยฟังถึงจำนวนกุ้งหอยปูปลาที่หาได้น้อยลงรวมถึงปลาโลมานะคะ ที่เคยว่ายเข้ามาเล่นคลื่นจากเรือประมงของลุง ที่หายไปค่ะ ตั้งแต่มีการขุดร่องน้ำลึกของบรรดานายทุน เพื่อให้เรือใหญ่และเรือยอชต์ราคาแพงเหล่านี้เข้ามาเทียบท่าค่ะ ซึ่งชาวประมงตัวเล็กๆอย่างลุง ก็คงทำได้เพียงแค่ภาวนานะคะ ให้การรุกล้ำทำลายเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ลุงประวิทย์ก็ดีใจค่ะ ที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์ที่นี่ เพราะช่วยให้ของทะเลที่ลุงหามาได้ในแต่ละวันนั้น มีตลาดรับซื้อที่แน่นอนค่ะ เรียกว่าหามาได้เท่าไหร่ บรรดาร้านอาหารและโฮมสเตย์ก็รับซื้อจนหมดเกลี้ยงเลยละค่ะ และในบางวันนะคะ ลุงก็มีรายได้เสริมจากการออกเรือ พานักท่องเที่ยวชมความงามของอ่าวสลักเพชร รวมถึงตกหมึกตกปลาในตอนกลางคืนอีกด้วยละค่ะ
บรรยากาศสวยงามมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวเลแบบนี้ได้นะคะ ที่เกาะช้างใต้จังหวัดตราดนั่นเองนะคะ